สวัสดีค่ะ ส้มสุนันท์แก่นสาลี Invisalign Treatment Coordinator ค่ะ วันนี้นะคะ ส้มจะมาเล่าประสบการณ์การจัดฟัน Invisalign กับ TDH ของส้มค่ะ ก็มีปัญหาก็คือมีฟันค่อนข้างที่จะดูเหมือนเหยิน แล้วก็มีรูปทรงฟันที่ใหญ่ค่ะ แล้วก็ ไม่อยากจัดแบบลวดนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าการใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะยาก ไม่ต้องไปพบคุณหมอทุกๆเดือน ที่เลือกการจัดฟันแบบ Invisalign ที่คุณหมอเราก็ได้ดูคุณหมอในการ consult ได้การคุยอะค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก ไม่ถึงปีถึงปีครึ่งก็เสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจที่อยากจะทำไม่รู้เลยค่ะว่าตัวเองจะเป็นคนฟันเหยินจนกว่าที่จะได้ทำนะคะ ก็ไปดูที่ ClinCheck ได้เลย มันจะมีมิติให้เราเห็นว่ามีภาพสามมิติ ให้รู้ว่าก่อนจัดฟันและหลังจัดฟันเป็นแบบไหน มันเป็นเป็นเทคโนโลยีที่ให้เราได้รู้ว่าก่อนจัดกับหลังจัดมันจะมีการเคลื่อนตัวไปลักษณะใดนะคะ โดยที่ว่าถ้าเป็นจัดแบบลวดนะคะเราจะเห็นว่า ต้องไปปรับลวดจนกว่าจะเสร็จก็ประมาณ สองถึงสาม ปี หรือบางเคสก็เกือบสี่ปีค่ะ ค่ะ หลังจากฟันเสร็จแล้วนะคะ ส้มก็มีความมั่นใจมากขึ้น และที่สำคัญค่ะ มีแต่คนชมว่าไปทำอะไรมาถึงสวยขึ้น การเปลี่ยนแปลงของส้มนะคะ ดูที่รูปนี้ได้เลยค่ะ ว่าเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ แม้กระทั่งรูปฟันแล้วก็ใบหน้าค่ะ ความรู้สึกนะคะ ก่อนจัดกับหลังจัดมันเป็นความประทับใจที่ดีค่ะ เพราะว่าส้มเนี่ยต้องเป็นแผนกต้อนรับและบริการ ซึ่งต้องพบปะผู้คนมากมายนะคะ ต้องมีการแนะนำว่าการจัดฟันเป็นในทันตกรรมด้านนี้ทำอะไร ซึ่งรอยยิ้มนะคะที่เป็นสิ่งสำคัญที่เขาต้องดูเลยว่าเรายิ้มไป คนที่เป็นพนักงานรอยยิ้มสวยมั่นใจ เขาก็อยากกลับเข้ามาทำค่ะ ถ้าเราสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้ว เราก็อยากสร้างความมั่นใจ แล้วก็ได้บอกต่อกับคนที่เข้ามาได้อย่างภาคภูมิใจ โดยที่ไม่เคอะเขิน หรือว่าเราไม่รู้เลยเลยว่าใส่แล้วเจ็บไหม ใส่ระยะนานเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงแบบไหน ก็ใช้ตัวเองนี่แหละค่ะ เป็นจุดขายที่จะให้คนรู้ว่าก่อนและหลังจัดส้มเป็นแบบไหนค่ะ ค่ะ และก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ทีมงานและทีมแพทย์ของเราคุณหมอมีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็มีการันตีมากกว่า สามพัน กว่าเคสนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ call center ให้ทำนัดให้ความรู้สำหรับที่ท่านอยากมีทางเลือกหรือว่าอยากสนใจอะค่ะ ลองเข้ามาโทรเข้ามาปรึกษามาสอบถามได้ หรือท่านไหนอยากจะติดต่อกับส้มโดยตรงก็สามารถขอสายส้มได้เลยค่ะ หากใครดูคลิปนี้บอกว่าดูคลิปจากคุณส้มนะคะ จะมีส่วนลดให้นะคะ
ขายของ
ไม่ได้ขายค่ะ